มันเกิดใครปิมปิม
มันเกิดใครลูกใช้ว่าย่านาง
ปิมปิมเขาจะอวยพรให้สองคนเลยเด้
ไปละยานางได้ยินบ่
วัน เอาหูแล้ว
นี่ในหูแล้วตัว
ปิมปิมเขาก็ชิม
อ่ะแต้มมัน
วันที่เห็นหยัง
อร่อย
อ่ะแต้มวันที่ยี่สิบเจ็ด
เอาเผามา
แม่ปิมปิมวันที่สามสิบ
ก็หลอกเนี่ยนั่นเอาเก็บ
แม่ปิมปิมวันที่สามสิบก็เลยเอาวันนี้เลย
แกออกไว้
ทำไมจระเข้
รวบเลย
บ่มึงได้ข้ามถึงทั้งขาง
ตาอยู่นี่จ้ามันอยู่นี่
นางนางนางเฮ็ดหยัง
เนี่ย
เดี๋ยวออกไว้กูเนาะสร้างว่ากุญแจมันหอยอยู่มันบ่เอาออกมันสิปิดได้
ว่าบ่ได้ยินบ่ไม่ใช่ไหนบ่ได้บอกเราบอกเมื่อกี้บ่ได้ย่างเขาไปหาเราบอก
อร่อยไหมลูก บอกบอกบอก
บอกแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็มา
น่ากิน
อะไรอีดอกแก้วมาทำไม
น่ากินอืม
หืมมาเป่าเค้กไว้ดอกแก้ว
ว้ายยังไม่ได้
เห็นไหม
สีตีล่ะสี
กันเลยเว้ย อ่า เดี๋ยวรอย่านางมาแล้วก็เดี๋ยวจุดเทียน
ตั้งไว้เลยพ่ออย่าจับไปจับมาตั้งเลย
อีดอกแก้วเอ้ยดอกแก้ว
อืม
แข็งแข็งจังเลย
เออ
ทำไมไม่มองอาแต้มเลย Happy birthday
อ่ะจับให้แม่หน่อยอ่ะ
ไป
ใช่เนี่ยป่าฝ่า
ใช่นี่
นะ จกกินเค้กอยู่
โอ้ยหอดเราเลียผุดได้เดี๋ยวนี้เราแต้มเลียผุดได้เดี๋ยวนี้
กำลังจกกินเค้ก ปิมปิม
โอ้จิ้มแล้ว
เอาหอมแก้มแม่หน่อย
เห็นไหมเห็นไหม
เริ่มจิ้ม
มันบัง
หอมแก้ม
แล้ว
เห็นไหมไม่เดี๋ยวน่าจะได้ดูบรรยากาศนี่ดูดูปู่กับย่าก็มารอเป่ามารออวยพรแล้วเนี่ย
ดู
เป่าเค้กเลยนี่
ดูลูกแม่กินเค้กก่อนใครเลย
เออเนี่ยย่าหวานด้วย นี่มาแล้ว
ทำอะไรกินนี่ทำหมู.